เฮียอย่างเฟี้ยวกูบอกเลยกูโคตรชอบฉากนี้เลยแป๊บนึง กูโคตรชอบฉากนี้เลยอ่ะไอสัตว์แล้วแบบมีเสียงเพลงออกมาคนในวินเทอร์ร้องอ่ะไอเฮีย
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม aika hiroshi นะครับ ตอนนี้ผมสตรีมอยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ สตรีมสดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ aika hiroshi ขอบคุณครับ
เพลง เจ เค อย่างดีอ่ะใช่เหรอไหนเปิดฟังดิ JAK ขีด double G ใช่ปะ เยสเพิ่งลงเจ็ดนาทีเลยว่ะไหนฟังดิ ขอดู เอ็ม วี ด้วยแล้วกันนะแป๊บนึงจะบินไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เสี่ยงดีกว่า อันนี้กูโหลดดีกว่ากูโหลดดีกว่ากูโหลดมาดีกว่าแป๊บนึงดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ กูโหลดมาดีกว่ากูโหลดมาดีกว่าทำ reaction หน่อยละกันนะ ไอ้เหี้ยไม่โหลดไม่ได้วะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ่าได้ละโอเค มา
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายก็พวกกู เจ เอ เค มึงก็รู้ว่ากูลาพวกกู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่น ใจใน fivem พวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูต้องไปแล้วกี่แก๊งถ้าพวกมึง how you ready die กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู
เย็ดแม่ เฮีย
เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill และพวกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ฆ่าแบบมาราธอนกูจานให้ได้ตลอดไอ้สัตว์แต่พวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลาดมาจ้องตาก็พวกกูจันทร์อังคารเจอพวกกูมึง get away บัลลังก์กูคล้องมานานใครก็รู้กูไม่ต้อง say ต้องมีหนึ่งสองถ้ามึงทำเพื่อนกูเจ็บมาถ้าใครมาลำเส้นมึงก็โดนพวกกูเก็บกูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู เจ เค ใน fivem กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู
เย็ดแม่
kill
Bad day เพียงแต่กูใช้ชีวิตไม่แคร์คนรอบตัว But I want to โทรย้อนนึกคิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้แต่คิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัว Yeah พวกมึงก็รู้ you wanna know เจ เค บนหัวก็ the crow พวกมึง sick แต่มึง slow We say no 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 no
เย็ดแม่ฉากวินเทอร์เฟลเดินมาอย่างเฟี้ยวไอสัตว์มีน่าจะฟรีด้วยมั้งเนี่ยผมว่า
พี่แจ๊คพี่ผมให้พี่โชว์
พวกกู เจ เค มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกุดกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนึงกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah พวกกู เจ เค มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกุดกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนึงกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah
เชี่ยโคตรเฟี้ยวเสียงเหมือนเฉยๆแหละถ้าอังร้องนะ เชี่ยอย่างเฟี้ยวกูบอกเลยกูโคตรชอบฉากนี้เลยแป๊บนึง กูโคตรชอบฉากนี้เลยอ่ะไอสัตว์แล้วแบบมีเสียงเพลงออกมาคนในวินเทอร์ร้องอ่ะไอ้เหี้ย เพราะว่าจุงจิมัน feat กับดับเบิลจีบ่อยเว้ยจุงจิอ่ะ <coughs> มัน feat กับดับเบิลจีบ่อย เนี่ยฉากเนี้ยไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยว
ของฟามิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill
Bad day เพียงแต่กูใช้ชีวิตไม่แคร์คนรอบตัว But I want to โทรยาในคิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้แต่คิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัว Yeah พวกมึงก็รู้ you wanna know เจ เค บนหัวก็ the crow พวกมึง sick แต่มึง slow We say no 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 พี่แจ๊คพี่ขอให้พี่โชว์
พวกกู เจ เค I'm feeling number one พวกกู I'm a king กูกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนึงกูไม่ได้ปลอมแบบ
เพราะว่า <coughs> รู้สึกว่าวินเทอร์เฟลมาเนี่ยเพราะว่าแจ็คเอ่อพี่แจ็คกี้เนี่ยรู้จักกับคนในวินเทอร์เว้ยแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องตาม story ในเพลงเลย เพลงเนี่ยเหมือนใน story เลยเว้ยเพราะว่าพี่แจ็คกี้อ่ะเป็นคนไปรับตัวคนฝั่งวินเทอร์เฟลเนี่ยมาร่วม มาร่วมมาร่วมสู้ด้วยใน JAK เออเย็ดแม่งเฟี้ยวไอ้เหี้ย เพราะว่าพวกโชว์พวกอะไรมาก็พอแจ็คกี้พาพี่แจ็คกี้พามาถูกปะ รู้จักเลเบโต้ใช่ใช่ เขารู้จักอาจารย์มึงอะไม่เพราะว่าอันเนี้ยผมถามจากน้องผมมาน้องผมที่มันอยู่วินเทอร์เฟลเนี่ยน้องผมบอกว่าพี่แจ็คกี้เนี่ย เป็นอ่าเป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนสนิทบอสเลเบโต้นะครับ อืมก็คือพี่มีนั่นแหละ เออน้องผมบอกเขามานั่งคุยใน ที เอส กันทุกวันนั่นแหละเขาเลยแบบสตอลง story อะไรเลยแบบว่ามาแบบ ไอ้นี่ไง
ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill
เพื่อน โอ ซี เลยใช่ใช่เพื่อน โอ ซี เลยครับ
Bad day เพียงแต่กูใช้ชีวิตไม่แคร์คนรอบตัว But I want to โทรยาในคิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้แต่คิด and again and again ภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนกูไม่เห็นมันในเฟรมตอนนี้กูแค่แต่คนในครอบครัว Yeah พวก
เย็ดแม่ในเนื้อเพลงมีวินเทอร์เฟลด้วยใครนะแล้วเซนวินเทอร์ฟรีล่ะเซนวินเทอร์ฟรีก็ไดมอนด์เฮดเนี่ยครับ เซนวินเทอร์ฟรีกูแค่ทุกคนรอบๆตัว ถ้าใครให้กูคุยกูพร้อมเปิดได้ทุกตัว
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บ